ตอนนี้พ่อกำลังวิ่งเข้ามานะครับ เสื้อสีแดงๆนู่นครับ นู่น ระยะทาง 10 กิโลครับ สีแดงๆนู่นครับ มาแล้วครับ
เอาครับ
พ่อกำลังวิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้ นี่
รับเหรียญก่อน
มาแล้ว มาแล้วครับ เสื้อสีแดงครับ
10 กิโลยังไม่เข้าเลย
นี่นะครับ พ่อมาแล้วครับ นี่ ใช่ โอเคครับ ได้อันดับที่เท่าไหร่พ่อ โอ้ ได้อันดับที่ 1 ครับ ใช่ครับ พ่อได้อันดับที่ 1 นะครับ นี่ เอาเมียถ่าย นี่ ผมก็ได้อันดับ 1 ครับนี่
มาแล้วนะครับ เข้าเส้นชัยทั้งสองคนแล้วนะครับ
นี่เหรียญจะเป็นรูปสามเหลี่ยมครับนี่
เยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ
วันนี้มาเป็นอันดับหนึ่งครับ
ครับ ผมก็อันดับ 1 ครับ
ไม่เสียแรงที่มาวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ทั้งพ่อทั้งลูกนะครับ
ขอเอาเหรียญก่อน
โดโด้ขอถ่ายด้วยหน่อย
ขอถ่ายด้วยหน่อย
ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด ที่หนึ่ง
รับเหรียญเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวปิดวิดีโอ ปิดวิดีโอ
10 กิโล
กับท่านผู้กำกับนะคะ ตอนนี้สุดยอดนะครับ จ้ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ครับ เดี๋ยวถ่ายภาพธรรมดา